คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเที่ยงเรานำเสนอข่าวว่าด้วยบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่ค่าไฟแต่ละเดือนประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท แต่จู่ๆบิลค่าไฟเดือนล่าสุดมาฟังแล้วอย่าตกใจ
ครับ
120 ล้าน
อื้อฮือ
120 ล้านครับเนี่ยครับช่วยได้ค่ะค่าไฟ120 ล้านปกติ 2-3 หมื่นครับนี่ครับคุณผู้ชมหมอแลบแพนด้าเขาได้รับการแจ้งมาก็เลยฝากให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยช่วยดูค่าไฟบ้านนี้หน่อยแล้วก็เนี่ยล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบแล้วก็พบว่าจุดนี้เป็นบริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายบอกว่ายอมรับเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลคือไปป้อนข้อมูลผิดเองก็ยอมรับว่ามันผิดจริงเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทางรองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เดินทางไปขอโทษเนี่ยบริษัทผู้ใช้ไฟฟ้ารายนี้แล้วส่วนการให้สัมภาษณ์เนี่ยทางการไฟฟ้าเขาบอกว่า เขาขอไม่ให้สัมภาษณ์ละกันให้ไปสัมภาษณ์ที่การไฟฟ้าจังหวัดลพบุรีเพราะว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยขึ้นตรงกับการไฟฟ้าเขต3ที่จังหวัดลพบุรีไงขณะที่ทางผู้เสียหายซึ่งตอนนี้ทราบแล้วนะครับเป็นบริษัทชื่อดังในพื้นที่ตำบลบ้านตกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ทีมข่าวของเราก็เนี่ย120,549,000นะตามตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นแต่บริษัทเขาก็บอกว่าเขาขอไม่ให้สัมภาษณ์ดีกว่า ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์ละกันแล้วก็พอเรื่องตอนนี้ทั้งหมดกระจ่างแล้วไม่อยากให้มันเรื่องมันบานปลายเลยเถิดไปมากกว่านั้นเพราะว่าทางผู้บริหารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเดินทางมาชี้แจงแล้วแหละว่าเขาผิดจริงนะและจะรีบกลับไปแก้ไขดำเนินการให้บริษัทก็ไม่ได้ติดใจอะไรแหมคีย์ข้อมูลผิดเป้งเดียว120 ล้านโอ้ อย่าคีย์ผิดบ่อยแล้วกันครับ
ใช
คน่ที่ได้รับบิลใจไม่ค่อยดีครับ
ตกอกตกใจเหมือนกันนะ
ตกใจใช่
ครับ
120 ล้านค่าไฟอ่ะ
แต่ก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละมันมีอะไรผิดพลาด
มันผิดแน่นอน
ใช่ครับ
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
จากหลักหมื่นไปที120 ล้านเลยเหรอ
ใช่ ใช่
มันเยอะเกินอะนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ